สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งวันครับผม วันนี้ก็พา พี่พาน้องมาหาปลาครับผม มาเลาะหว่านแหเผากันครับ หมายนี้ก็เป็นหมายห้วยเล็กๆครับผม น้ำก็เหลือประมาณนี้ครับผม แอ่งไม่ใหญ่ครับผม แต่ยาวครับ ไม่รู้ว่าหมายแบบนี้จะมีปลาให้กินหรือเปล่าครับ เดี๋ยวต้องลองครับผม ไปครับ หมักไว้ซะก่อนครับ เดี๋ยวมาลองดูครับผม หมายนี้น้ำก็ ยังไม่ตื้นเท่าไหร่ครับผม มันก็มีลึกมั่งตื้นมั่งครับ ก็ไม่กว้างเท่าไหร่ครับผม แต่ช่วงโน้น ก็มีเป็นช่วงๆครับน้ำเป็นช่วงๆไป ลองดูนี่ก่อนครับผม มีตัวหรือเปล่า ติดอยู่ ติดไม่เยอะครับผม 2-3 ตัวครับ ตั้งแรกก็ติดไป 2-3 ตัวครับผม เดี๋ยวตั้งนี้เหวี่ยงข้อผักเลย ท้ายตะลิ่งครับ บุ้งน้อยๆ เดี๋ยวลองครับ อ๋อติดครับ ก็พอได้ครับผมนี่ครับ พอได้อยู่ครับ ตั้ง4 ตัว 5 ตัวครับผม น้ำช่วงนี้ครับ เขาจะจกไก่แอ่งไว้เอาไว้ดึงน้ำเข้านานะครับผมดึงน้ำเข้าอ้อยฝั่งโน้น ฝากฝั่งโน้นครับผมจะเป็นแอ่งตรงนี้ช่วงนี้จะลึกหน่อย เดี๋ยวผมจะลองดูตรงนี้สักทีครับผม เผื่อปลามันไปรวมอยู่แอ่งครับ พอจกลอยแมคโครจกไว้ครับ ไปครับผม ช่วงนี้ครับช่วงนี้จะลึกครับ จะลอยแมคโครจกไว้ช่วงนี้ครับผม โอ้ย ตั้งนี้พอได้เลยครับ ปลามันไปอยู่แอ่งลอยแมคโครจกครับผม นี่ครับ ตั้งนี้ติดหลายตัวเลยครับผมนี่ครับ มันเนี่ยช่วงน้ำจะลึกหน่อยครับเป็นรอยแมคโครจกไว้นี่ครับ ติดหนาตัวเลยครับผม นี่ครับ ขยงตัวใหญ่ๆครับผม นี่ครับ เหยงใบข้าวครับ ตัวสวยๆเลยครับผม โอ้ตั้งนี้คุ้มเลยครับ หลายตัวหน่อยครับตั้งนี้ครับ ช่วงนี้ครับช่วงนี้มันแมคโครลอยแมคโครมันจกไว้หน่อย เราก็ไว้ตั้งสูบตั้งอะไรดึงน้ำเข้าอ้อยฝั่งโน้นครับ มาไล่ครับ ครับ ฉีดยาอ้อยครับ พอได้กินอยู่นะครับหมายนี้ก็ ไม่หนาตัวแต่ก็พอได้ครับผม นี่ครับ ห้วยไม่กว้างครับผม ครับย้ายจาก ด้านหลังครับ ย้ายจากด้านหลังนี่ครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็หวานไป 4-5 ทีครับผม ฝั่งนี้มันจะ น้ำจะลึกกว่าครับผม น้ำจะลึกกว่าฝั่งนี้ ปลาก็ไม่รู้ฝั่งไหนจะ พอจะมีตัวครับเดี๋ยวจะลองดูฝั่งนี้มั่งครับ น้ำนี่น่าจะถึงประมาณดูน้ำน่าจะประมาณแค่คอหรือแค่จักเล้เนี่ยครับผม เดี๋ยวลองดูแอ่งลึกๆครับ มันมีปลาขึ้นครับแต่มันเป็นพวก ปลาเล็กๆครับผม นี่ครับน่าจะติดมั่งนะครับเดี๋ยวลองดูครับ
ฝั่งนี้น้ำนี่นะครับผม แต่นี้ลึกกว่าครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ฝั่งนี้ลึกไปหน่อยครับต้องลงน้ำครับ ชื่นใจจังนะครับได้ลงน้ำ โอ้ชื่นใจดีครับ จะติดหรือเปล่าครับ โอ้ แยงครับแยง ติดหรือเปล่า ชื่นใจดีจังเลยครับ กลางจอมกลางจอมเห ปลาขยงครับ มันอยู่กลางจอมเลยครับแกะยากเลยครับปลาขยง ขนาดไม่ได้แช่ไว้นานเลยนะครับ หวานแล้วพักเดียวเองครับ พอได้ครับพอได้ พอได้เลยครับ ครับ พอติดครับ น้ำมันกว้างครับน้ำมันกว้างน้ำยังลึกอยู่ ไอ้พวกปลาขาวนี่มันต้องแบบ หาปลาแบบน้ำตื้นๆนะครับ ถึงจะรวมกันอยู่ครับช่วงนี้มันไม่ปลาไม่รวม น้ำมันกว้างและฝั่งนี้ก็ลึก ฝั่งนี้ก็ตื้นแต่ก็ลึกมั่งครับลึกเป็นบางแอ่ง ช่วงที่จกไปโคก็ลึก ปลาไม่รวมครับก็พอหากินได้ครับมันถ้าปลารวมก็อาจจะเยอะครับ ปลาเล็กครับปลาถ้าน้ำรวมๆแล้วยังไงก็เยอะครับ วันนี้ก็ยังพอได้กินอยู่ครับผมนี่ครับ เดี๋ยวรวบรวมกันครับ
โอ้ฝั่งนี้ครับผม ผักบุ้งครับยอดขาวขาวครับ ดูครับ ยอดขาวๆดีจังครับ เน้นผักบุ้งสักกำครับผม
ยอดขาวๆเลยครับผมผักบุ้ง นี่ครับดูยอดครับขาวดีจังเลยครับผม ได้แล้วครับ บุ้งยอดขาวๆครับ1 กรัมครับผม ปลาก็พอได้กินอยู่ครับ นี่ครับปลาวันนี้ พวกปลาขยงปลาเนื้ออ่อนปลาขาวครับผม พอได้กินอยู่ครับ นั่นได้คงได้ประมาณสักโลครับผม ผักบุ้งก็ยอดดีๆครับยอดขาวๆ บุ้ง1 กรัมครับผมปลาประมาณ1 โลผักบุ้ง1 กรัมครับ หมายนี้น้ำมันยังเยอะอยู่ครับปลายังไม่รวม ถ้ารวมๆก็ ปลาเล็กน่าจะเยอะอยู่ครับผม ช่วงนี้ก็นานๆออกหากินทีครับเพราะช่วงนี้ผมก็ไปทำงานอยู่ที่บ้านไร่อุทัยครับผม ทำงาน15 วันก็ได้กลับบ้านมาครั้งหนึ่งครับผม แต่ไม่ใช่เป็นแบบ15หรือว่า30สิ้นเดือนงี้ครับผมก็นับตั้งแต่วันไป งวดที่แล้วนี้ผมก็ไปวันที่ ทำ25ครับผมวิก2ครับวิก2ไปทำวันที่25แล้วก็กลับมาเมื่อวานครับผมก็เลยได้ ออกมาหากินทำคลิปให้พี่น้องดูครับผม วันนี้ก็ถือว่ายังได้กับข้าวไปกินอยู่ครับผมได้ผักบุ้งยอดขาวๆ1 กรัมครับผม กับปลาเล็กๆครับ1 โล พอได้กับข้าวอีกแล้วครับผม นี่ครับ แกงใส่ผักบุ้งอ่อนๆก็อร่อยนะครับ หรือว่าอันนี้ไปแกง ไปทำเมนูแบบแกงหรือย่างครับผมแล้วก็ผักบุ้งผัดแอมครับอร่อยเหมือนกันครับ ครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปนานๆหน่อยครับผมยังไงก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาพี่และน้องอีกเช่นเคยครับผมหรือว่าเจอคลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ ไปครับผมพอได้กินแล้วครับ